อันนี้คือ เมทแอมเฟตามีน น้ำยาทดสอบแล้วก็ออกมาว่าใช่แน่นอนโอเค
นี่เป็นนี้ครับ นี่คืออันนี้
อ๋อ
ที่แดงกว่า
อ๋อ
เป็นเมทแอมเฟตามีนเป็นสีส้มนี่เป็นเฮโรอีน
อ๋อครับ อ๋อนี่ออกแล้วสีส้มอ๋อน้ำตาล
เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ และนี่เป็นเม็ด
ครับที่มีส่วนผสมของไม่มากเท่าไหร่
เมทแอมเฟตามีน ดับเบิลยู วาย เนี่ยนะ โอเค ยาบ้า
ครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่าน รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีครับ ครับ ขออนุญาตนักข่าวนิดนึงครับ
ฮัลโหลโอเค พร้อมพร้อมนะครับ ครับในโอกาสที่มาเป็นประธานร่วมแถลงข่าวผลการปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด นะครับณกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด นะครับวันนี้วันพุธที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเวลา สิบเอ็ด สามสิบ ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ก็ปัญหายาเสพติดนะครับก็เป็นเรื่องที่เรา ให้ความสำคัญมากนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็จึงเป็นหนึ่งปฏิบัติการที่เรามา รวบรวมนะครับเป็นของแค่หน่วยเดียว โดยมีการประสานงานระหว่าง ทางตำรวจ ทางฝ่ายปกครองนะครับทางสำนักงานปปสและก็หน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ เริ่มต้นก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆอยากให้พี่น้องประชาชนได้รู้ถึงพิษภัยต่างๆแล้วก็ผลการปฏิบัติหน้าที่ที่เอาจริงเอาจังนะครับแล้วก็จะพยายามจัดการปัญหาแก้ปัญหาให้ได้เกิดผลดีที่สุดนะครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมแถลงข่าวผลการปฏิบัติงาน ด้านการปราบปรามยาเสพติดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นหนึ่งในภารกิจเร่งด่วนและสำคัญยิ่งของรัฐบาล ภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ได้ยืนยันเจตนารมณ์ไว้ นะครับอย่างชัดเจนต่อที่ประชุมรัฐสภาว่า ปัญหายาเสพติดคือภัยร้ายแรงที่ต้องเร่งแก้ไขอย่างเด็ดขาด ครบวงจรทั้งการผลิตการลำเลียง และการค้าการฟื้นฟู รัฐบาลไม่เดินหน้านะครับได้เดินหน้านโยบาย Seal Stop Safe อย่างเป็นรูปธรรมผ่านการบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วน ทั้งฝ่ายปกครองความมั่นคงและภาคประชาชนเพื่อยุติภัยคุกคามจากยาเสพติดในทุกระดับ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและ จนถึงปลายน้ำควบคู่กับนโยบาย No Drugs No Dealers ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติด ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ได้บูรณาการกำลังร่วมกัน กับเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ ชายแดนภาคเหนือกรมน หน่วยข่าวกองทหารสำนักงานปปส และกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ซึ่งได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจด้วยผลงานจับกุมที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนและครอบคลุมพื้นที่ทั่วทุกทั้งประเทศ ผลงานตำรวจในรอบเกือบสิบเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ดำเนินคดีมาทั้งหมดกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น คดี จับกุมผู้ต้องหา ได้กว่า สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ราย ตรวจยึดยาบ้ากว่า แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านเม็ด ยาไอซ์ สี่สิบเอ็ด ตัน เฮโรอีน หนึ่งจุดสอง ตัน และคีตามีนกว่า ห้า ตัน อายัดทรัพย์สินจากขบวนการค้ายา เสพติดกว่า หนึ่งแสน หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นมานะครับ ก็ภายใน หนึ่ง เดือนที่เพิ่งผ่านไปนี้นะครับ กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด สามารถสืบสวนจับกุมเครือข่ายยาเสพติดสำคัญ ได้ถึง สิบเก้า คดี ผู้ต้องหา สี่สิบห้า ราย พร้อมของกลางยาบ้ากว่า สี่สิบหก ล้านเม็ด ไอซ์ หนึ่งจุดสี่ ตัน และคีตามีน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งได้จับกุมทั้งนักบินพระสงฆ์ไปจนถึงเครือข่ายข้ามชาติ ส่งด่วนและลักลอบผ่านวัสดุ ทั้งหมดนี้คือเครื่องยืนยันว่ารัฐบาลนี้ รัฐบาลชุดนี้จริงจังกับการปราบปรามยาเสพติดในทุกมิติ และเราจะไม่ยอมให้ประเทศไทยเป็นพื้นที่ปลอดภัยของผู้ค้ายาเสพติด เราขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงาน โดยเฉพาะกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ที่ปฏิบัติงานด้วยความเสียสละเสี่ยงชีวิตเพื่อความสงบสุขของประชาชน และขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคน ร่วมกันเป็นหูเป็นตา สร้างเครือข่ายสับปะรดตาสับปะรดสอดส่องแจ้งเบาะแสผ่านสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือสถานีตำรวจใกล้บ้าน เจ้าหน้าที่เราทุกคนในขณะนี้มีความพร้อมอย่างยิ่ง และก็เริ่มปฏิบัติการตั้งแต่เราได้มีการประชุมร่วมกันนะครับ แล้วก็ทุกฝ่ายทำงานประสานกันอย่างเต็มที่และหวังว่าเราจะสามารถพิชิตแก้ไขปัญหายาเสพติดได้มากขึ้นนะครับ มากขึ้นต่อไป อยากจะให้เข้าใจว่าการหยุดยาเสพติดที่ต้นทาง ปิดล้อมเครือข่ายในทุกระดับ สร้างชุมชนปลอดภัยเพื่อประเทศไทยที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน อันนี้เป็นภารกิจร่วมกันของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และหน่วยงานปกครองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ท่านจะได้เห็นว่าการปราบปรามยาเสพติดของเราจะเริ่มเข้มข้นและก็ดำเนินการต่อเนื่องนะครับไปให้เกิดผลที่เป็นรูปธรรมได้มากที่สุดต้องทำให้ประชาชนรู้สึกว่ายาเสพติดได้หมดไปแล้วจากชุมชนนี่คือตัวชี้วัดที่สำคัญที่จะบอกว่าผลงานของเราทั้งหมดนอกจากมีจำนวนตัวเลขต่างๆแล้วเนี่ยเป็นความรู้สึกที่ประชาชนสัมผัสได้อย่างเป็นรูปธรรมว่ารัฐได้ดูแลจัดการแก้ไขปราบปรามอย่างเต็มที่ที่สุดครับขอบพระคุณทุกหน่วยทุกส่วน ขอบคุณมากครับ ครับขอบพระคุณนะครับ
สำหรับผล นโยบายของท่านตามที่ได้ประกาศไว้นะฮะตอนนี้ผลการปฏิบัติได้สะท้อนไปยังตัวท่านอย่างเป็นที่น่าพอใจหรือว่ายังจะต้องมีข้อเสนอแนะอะไรบางประการไหมครับ
ก็โดยรวมต้องถือว่าหลังจากที่มีการประกาศเนี่ยหน่วยงานทุกหน่วยงานได้ประสานร่วมมือกันดีพอพอควรนะครับแล้วก็ผลงานที่เป็นรูปธรรมก็จะเห็นความขมีขมันขมักเขม้นของพี่น้องที่เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกฝ่ายผู้บังคับบัญชาทุกระดับนะครับก็ถือว่าก็อย่างนี้ก็เป็นของหน่วยทางตำรวจที่ประสานงานส่วนอื่นก็ถือว่าได้ตัวเลขที่เกินเป้าที่ตั้งผู้บัญชาการตำรวจท่านได้ตั้งเป้าไว้นะครับก็ทั้งหมดเนี่ยก็ยังต้องต้องติดตามทุกหน่วยต่อไปนะครับขณะนี้ถือว่าพอใจไหมก็พอใจนะครับถามว่าพออย่างก็ยังไม่พอนะครับยังไงก็ต้องทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่รู้สึกได้จริงๆว่าเขาสบายใจขึ้นและเขารู้สึกปลอดภัยในปฏิบัติการที่เราทำต่อเนื่องต่อมานะครับ
โดยเฉพาะมันมีตำรวจบางหน่วยหรือบางท่าน ระดับจังหวัดเนี่ยไม่สามารถ ทำตามนโยบายในเรื่องข้อหาสมคบได้ตามนโยบายของของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในจังหวัดหนึ่งของภาคกลางและจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือเนี่ยตรงนี้เราจะดำเนินการเป็นดัชนีชี้วัดในรอบของวาระแต่งตั้งนี้ไหมตามนโยบายของท่าน
ก็ขอรูปธรรมนะครับแล้วก็ต้องดูสถานการณ์ที่เป็นจริงนะครับเราประเมินคือเราทำอย่างเต็มที่เคร่งครัดแต่เราก็ต้องให้โอกาสเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติด้วยเพราะเจ้าหน้าที่เราก็อาจจะมีทั้งที่เบี่ยงเบนไปรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่มุ่งมั่นในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นในการทำงานทั้งหมดเนี่ยเราหวังผลปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมและก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแต่ถ้าใครเข้าไปเกี่ยวข้องและมีรูปธรรมที่ชัดเจนเนี่ยเราก็สามารถจัดการได้อย่างไม่ละเว้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยถ้าท่านมีข้อมูลตรงไหนเนี่ยท่านส่งเข้ามาให้เรา
แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีอยู่แล้วว่าข้อมูลตัวนี้ทางระดับผู้บังคับการเนี่ยไม่สามารถตอบโจทย์กับนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ในเรื่องของการขับเคลื่อนมันจะทำให้มีผลต่อการแต่งตั้งไหมท่าน
ก็ขณะนี้ตั้งแต่เริ่มต้นก็กำลังอยู่ในช่วงดำเนินการนะครับผมคิดว่ารอให้เราหมดปฏิบัติการขั้นต้นนี้ก่อนแล้วก็จะมีการประเมินผลนะครับก็ถ้ายังมีอะไรเพิ่มเติมท่านสามารถสะท้อนมาได้อย่างที่ผมบอกนะครับ วันนี้เราต้องการความร่วมมือทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ไม่เริ่มต้นจากอคติเริ่มต้นจากการให้โอกาสทุกฝ่ายแล้วก็ได้บอกไปแล้วชัดเจนในนโยบายเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าเราไปเจอเคสอย่างกรณีที่เป็นรูปธรรมเกิดขึ้นถ้าพิสูจน์ทราบชัดเจนว่าเป็นปัญหาเราก็จะปฏิบัติการตามสภาพการที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ให้ความมั่นใจว่าเราจะร่วมกันปฏิบัติงานทุกฝ่ายเพราะเวลานี้เรารวมทุกหน่วยเข้ามาร่วมกันแล้ว
ด้วยความเคารพครับขออนุญาตเรื่องการสู้รบระหว่างชายแดน ในส่วน
เอายาเสพติดให้จบก่อนดีไหม
อย่างอย่างผู้สัตมานะคะท่านที่เขาอะเวลาถูกออกหมายจับเขาก็จะหนีไปอยู่ตามแนวชายแดนใช่ไหมคะข้ามไปฝั่งตรงกันข้ามเราจะมีการประสานยังไงให้คนพวกนี้มันถูกดำเนินคดี
ก็จริงๆถ้าท่านไปตามดูในรายละเอียดเนี่ยจะมีหลายกรณีมากเลยที่เราตามไปจับในประเทศเพื่อนบ้าน นะครับขอให้ข้อมูลข้อเท็จจริงมันถึง นะครับเพราะว่า เราก็เป็นรัฐบาลประชาธิปไตยที่เคารพหลักนิติธรรมนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้น มันก็ต้องชัดเจนนะครับ ต้องระมัดระวังไม่ให้กลายเป็นว่าเราไปกลั่นแกล้งหรือดำเนินการเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ที่เห็นมาเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นการจับใหญ่ๆมาได้ทุกครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่รับรู้เห็นแต่ยังไม่จับ เพราะเราก็ติดตามมาเพื่อจะให้เห็นจุดพักยาจุดเครือข่ายต่างๆเพราะเราอยากจะทำให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องดูนะครับอย่างอย่างถ้าท่านเห็นบางเคสท่านจะเห็นว่ามาตั้งแต่ต้นทางที่เชียงรายนะครับแต่เราลงมาจับแถวภาคกลางนะครับหรือมาจากบางส่วนแล้วเราไปจับที่ภาคใต้เพราะเราไม่ได้ต้องการจับเพื่อโชว์ยอดอย่างเดียวเราจับเพื่อต้องการที่จะเคลียร์เรื่องราวต่างๆเนี่ยให้จบสิ้นให้หมดเพราะนั้นเราก็สาวถึงเครือข่ายบางกรณีท่านจะเห็นว่าเราจับได้นะครับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในเส้นทางเดียวกันนะครับก็ หรือแม้กระทั่งเมื่อช่วงที่เรายังไม่ได้ขัดแย้งกับทางกัมพูชาผมก็ยังเคยทำหนังสือแล้วก็ให้จเรตำรวจไปพบกับทางผู้บัญชาการตำรวจของกัมพูชาตอนนั้นเราก็ไปตามจับที่นู่นนะครับหรือบางอย่างที่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศแต่ตอนนี้เรามารับรู้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไปจับกุมนะครับจะเห็นว่ามีหลายเคสที่เราจับกุมแต่ว่า ทางที่มาปฏิบัติเนี่ยเขาก็เป็นกระบวนการอาชญากรข้ามชาติด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ง่ายที่เราจะจับได้ทั้งหมดแต่เราก็พยายามบางเคสเราจับได้แต่บัญชีมันถูกถอนหมดอะไรอย่างนี้เป็นต้น อาชญากรปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแบบเดิมเขาก็ใช้เทคโนโลยีอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นภาระของเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองทหารและส่วนต่างๆที่จะต้องมีเครื่องมือที่ทันสมัยตะกี้ถ้าท่านดูบางเคสท่านจะเห็นว่าเรามีรถเอ็กซเรย์ที่มองเข้าไปแล้วเห็นว่ามันเป็นก้อนยาเสพติดเราก็เข้าจับกุมเพราะเรื่องนี้ถ้าเรามีเครื่องมือไม่เพียงพอแล้วเราไม่ได้ระมัดระวังเนี่ยเราไปจับเข้าแล้วค้นออกมาแล้วมันไม่มีมันจะกลายเป็นเราไปกลั่นแกล้งเขามันก็จะมีปัญหาตามมาเพราะนั้นเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมว่าเจ้าเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเขารับทราบและรับรู้แล้วก็พยายามจะทำให้ถูกตามขั้นตอนที่สุดนะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันง่ายว่าจำจริงทำจริงไม่ทำจริง ทำแกล้งหรือไม่ทำแกล้งเนี่ยผมว่าประชาชนก็จะสะท้อนนะครับเราก็ต้องดูให้ละเอียดรอบคอบให้ความเป็นธรรมกับเจ้าที่ด้วยเพราะเขาก็เสี่ยงชีวิตเสี่ยงทุกๆอย่างเข้ามาทำงานเหมือนกันว่าถ้าเราไม่ระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดีมันก็จะกลายเป็นทำลายกำลังใจของเจ้าที่ที่เขาปฏิบัติงาน
ความยากก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นชายแดนฝั่งไหนเนี่ยความยากของเราเนี่ยก็คือเราอาจจะเรียกได้ว่าไม่ได้รับความร่วมมือใช่ไหมคะเพราะว่าเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็พยายามส่งหมายจับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นคดีแก๊งสแกมเมอร์หรือว่าคดีอาชญากรอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ตั้งตั้งแต่แรกๆก็จะเป็นสภาพแบบที่ท่านว่าแต่ท่านก็จะเห็นว่าเรามีรูปธรรมการจับกุมที่มาจากการร่วมมือต่างชาติเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องดูลงรายละเอียดเพราะบางกรณีมันก็อาจจะ เป็นปัญหาผลประโยชน์ร่วมนะครับของผู้ปฏิบัติแต่ว่าเราก็ได้ทำเต็มที่และพยายามแยกแยะก็ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกทุกส่วนทั้งทหารตำรวจพลเรือนฝ่ายปกครองและประชาชนเราพยายามทำเต็มที่ไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เอาจริงแล้วก็ประกาศเป็นนโยบายที่เข้มงวดชัดเจนเป็นเรือธงของรัฐบาลเพราะนั้นถ้าไม่ปฏิบัติตามเราพบก็ก็คงต้องมีกระบวนการจัดการอย่างชัดเจนเหมือนกัน โอเคนะครับ
ครับท่านด้วยความเคารพครับขออนุญาตเรื่องเรื่องชายแดนที่มีการปะทะกันนะ
ครับ
ทราบว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามาในการยุทธการครั้งนี้ทางการข่าวหรือว่าทาง เกี่ยวข้องผู้เกี่ยวข้องเนี่ยทราบไหมฮะว่ามันมีตัวละครใหม่นอกเหนือจาก กัมพูชาและไทยอ่ะที่เป็นทหารรับจ้างเข้ามาเกี่ยวข้องทางทางการข่าวรัฐบาลทราบไหมตรงจุดนี้ท่าน
ก็ ผมผมคิดว่าอย่างนี้นะประการแรกนะครับการชี้แจงเรื่องนี้ ต้องมีความระมัดระวังนะครับ เป็นความต้องเห็นความชัดเจนของข้อมูลนะครับเพราะว่าเราไป เสนอในเวทีประชาคมโลกเนี่ยมันต้องการความชัดเจนนะครับขณะนี้บางอย่างที่เราดำเนินการหรือเรายึดกุมได้เนี่ยถ้ายังไม่มีความชัดเจนหรือยังไม่สามารถสืบสานได้เนี่ยเราจะระมัดระวัง นะครับขณะนี้ก็มีข้อมูลด้านลึกเราหลายเรื่องที่กำลังดำเนินการอยู่หลายอย่างมีวิดีโอเทปมีอะไรก็คิดว่าการที่จะใช้เครื่องมือแต่ละตัวหรือใช้หลักฐานแต่ละส่วนเนี่ยก็ก็ต้องให้เหมาะกับแต่ละเวทีเราก็พยายามจะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผมได้คุยกับรัฐมนตรีกลาโหมซึ่งรักษาการรัฐมนตรีช่วยกลาโหมซึ่งรักษาการรัฐมนตรีกลาโหม ก็บอกว่าได้ทำเทปทำอะไรต่างๆที่เห็นชัดเจนว่ามีการบุกหรือไม่บุกมาเมื่อไหร่เวลาอะไรเพราะฉะนั้นโลกวันนี้มันมีเครื่องมือที่ทันสมัยเยอะสามารถชี้ได้นะครับบอกได้ว่าในวันนอวันวอเวลานอเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับตรงนี้ก็มีหลักฐานตอนนี้ทางท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเนี่ยได้ให้ทูตทหารนะครับได้เรียกทูตทหารของประดานาประเทศในการดูแต่ว่าสิ่งที่สำคัญตอนนี้เราให้ดูได้ก็คือซากปรักหักพังต่างๆแต่กระบวนการในการเปิดการ ต่อสู้หรือสู้รบส่วนใหญ่มันเสร็จมันเกิดขึ้นอยู่ในตอนกลางคืนนะครับเราก็จะใช้ วิดีโอเทปหรืออะไรต่างๆตามเครื่องมือที่เราสามารถถ่ายได้ก็จะเป็นการถ่ายแล้วก็มาฟ้องโลก
หลัก
ก็เราไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขาดตกบกพร่องผมเชื่อว่าทางฝ่ายทหารฝ่ายปฏิบัติงานตชดต่างๆเขาทำงานอย่างเต็มที่
หลักฐานที่เก็บนั่นก็คือมีส่วนหนึ่งของตัวละครใหม่ที่เป็นต่างชาติเข้ามาอยู่ในเรื่องของยุทธการการรบด้วยใช่ไหมท่าน
ขออนุญาตไม่ตอบรายละเอียด ครับโอเค
สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้จะมีการสู้รบอยู่ตอนนี้มีรายงานว่า มีการพูดคุยยังไงบ้างครับ
ก็การพูดคุยก็ยังพูดคุยกันต่อไปนะครับตอนนี้แต่ละฝ่ายก็พยายามจะเอาหลักฐานมาแสดงความบริสุทธิ์ชัดเจนของตนแล้วก็ให้เห็นภาพของการ ลุกล้ำหรือละเมิดสนธิสัญญาที่ ข้อตกลงที่เราตกลงกันไว้นะครับก็ ก็เพิ่งเริ่มต้นกระบวนการเพิ่งมาวันหนึ่งก็ยังต้องดำเนินการต่อตอนนี้ก็ยังมีการ ยิงกันหรือปะทะกันตามแนวชายแดนแปะปลายปะปลายนะครับก็ฝ่ายกัมพูชาก็ มีการยิงเข้ามาหรือเคลื่องระเบิดมือเข้ามาอะไรแต่ว่าขณะนี้อาวุธใหญ่มันไม่ได้ถูกนำมาใช้แล้วในขั้นต้นนะครับ
เรื่องการดำเนินการในเรื่องของอาชญากรสงครามกับประเทศมาเลเซียทางรัฐบาลแบบนี้จะดำเนินการเดินหน้าไปอย่างไร
คือรัฐบาลดำเนินการในทุกกรณี ทุกเงื่อนไขนะครับแต่ละช่วงเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ได้บอกอะไรนะครับแต่ว่ากระบวนการทางการทูตก็เริ่มดำเนินการไปแล้วนะครับก็จริงๆก็ต้องขอประทานโทษขณะนี้เราใช้ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจที่ให้ ช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที เป็นเครือข่ายได้มีการประสานงานกันไปแล้วถ้าอะไรที่เป็นเรื่อง ย่อยๆหรือเรื่องที่ไม่ไม่ได้มีผลกระทบมากนักแต่เป็นการรายงานให้รู้สถานการณ์ เอ็น บี ที จะทำการถ่ายทอดตลอดนะครับทุกตลอดเวลานะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่ชัดเจนว่ามีปัญหาและก็เป็นเรื่องสำคัญเนี่ยเราจะใช้เครือข่ายให้ เอ็น บี ที เป็นแม่ข่ายนะครับแล้วก็ดึงให้ทุกช่องเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยขณะนี้ก็มีการจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ ขออนุญาตนะครับแค่นี้นะครับแค่นี้ครับ
ขออนุญาตท่าน ขอ
ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการแถลงข่าววันนี้ก็เรียบ
พูดเบาๆว่าไงนะ
เรียบ
ในส่วนของเรื่องของเวทีรบเนี่ยเราดูแล้วได้เปรียบแต่เวทีการสื่อสารเนี่ยดูแล้วเราเพลี่ยงพล้ำต่อเวทีโลกเนี่ยตรงนี้เราจะมีการปรับท่าทีอะไรในเรื่องของการสื่อสารให้ชาวโลกรับรู้ไหม
เอา ก็ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในกระบวนการที่เรารับทราบคำวินิจคำวิจารณ์ นะครับของประชาชนและสื่อมวลชนเราก็พยายามจะจัดการแก้ไขต่างๆให้ให้ได้มากขึ้น เอาอีกสักกี่คนฮะไม่ต้องจะได้ไม่ต้องใช้เสียงอ่านหนึ่งหนึ่งสอง สามโอเคนะอ่า
ถามเรื่องการเติมกำลัง
เพราะว่าวันนี้มาเรื่องยาเสพติด
ค่ะถามเรื่องการเติมกำลังเพราะว่าได้ข่าวมาว่ากัมพูชาค่ะมีการเติมกำลังที่ปราสาทตาควายกับปราสาทตาโมค่ะตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่าแในฐานะรัฐบาลนะคะจะมีการดำเนินการยังไงหลังจากนี้หรือว่าจะประสานไปยังทางฝั่งกัมพูชาระดับนายกรัฐมนตรียังไงบ้างอะคะ
ทหารมียุทธการอยู่แล้ว
ก็เวลานี้คนที่เป็นเจ้าภาพหลักนะครับและ เราได้ให้เนื่องจากเรามีการประกาศกฎอัยการศึกด้วยเพราะฉะนั้นเราให้ทหารรับผิดชอบในการที่ขณะนี้มียุทธการรองรับหมดแล้วนะครับจริงๆไม่ใช่เพิ่งเริ่มแล้วก็มาวางนะครับทหารได้มีการวางยุทธการทั้งหมดขณะนี้ได้ใช้ยุทธการต่างๆตามสมควรนะครับ แล้วก็มีการบันทึกหลักฐานไว้ให้เห็นว่าใครเป็นฝ่ายละเมิด ข้อตกลงที่ทำมานะครับส่วน เรื่อง เรื่องเรื่องอะไรนะเรื่องเรื่อง ที่เขา เอาเติมกำลังก็เดี๋ยวนี้มันมีดาวเทียม นะครับเติมมาเมื่อไหร่เวลาไหนดาวเทียมมันบอกได้อยู่แล้วทั้ง Google ทั้งอะไรเยอะแยะนะครับอันนี้ก็จะเก็บเป็นหลักฐานนะครับกระบวนการที่จะรองรับในมาตรการนี้ต่อสู้กันก็คือกระทรวงต่างประเทศนะครับขณะนี้กระทรวงต่างประเทศก็ได้สื่อสารชี้แจงให้ข้อมูลไปเกี่ยวกับทางประเทศมหาอำนาจที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่มาเป็น witness ของเรานะครับแล้วก็รวมทั้งเก็บหลักฐานข้อมูลที่จะชี้แจงกันต่อไปในอนาคตเพราะวันนี้ไม่ใช่เรื่องของการพูดหรือการมาประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อเรื่องของหลักฐานที่เป็นจริงนะครับเราให้ความสำคัญตรงนั้นมากกว่าเชิญคนที่สองครับ
ค่ะแล้วเราจะยังไว้ใจกัมพูชาได้อยู่ไหมคะท่านเพราะตกก็คือตกลงแล้วว่าจะหยุดยิงแต่ตอนนี้ก็ยังมีการปะทะกันเกิดขึ้นอยู่
ก็อันนี้เราให้ประชาคมโลกมาดูและมาตรวจสอบแล้วนะครับสิ่งที่เกิดเห็นเนี่ยแล้วก็เกิดขึ้นเนี่ยมันหลีกหนีข้อเท็จจริงและความเป็นจริงไม่ได้นะครับเราถามว่าขณะนี้เราก็ต้องตอบอย่างชัดเจนว่าเราไม่ได้ไว้วางใจเลยจริงๆไม่ได้ไว้วางใจมาตั้งแต่ต้นนะครับจากสิ่งที่ได้กระทำมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ด้วยให้ประชาคมโลกมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็ยินดีที่จะแสดงจุดยืนซึ่งเราแสดงมาตลอดว่าเรารักษาสันติและพยายามที่จะหาทางออกโดยไม่ต้องกระทบกระเทือนและเสียเลือดเนื้อของพลเรือน เชิญต่อครับคนที่สาม
ครับวันนี้ทางรัฐมนตรีต่างประเทศเวียดนามเดินทางมาที่ไทยนะครับ เราเองมีแผนที่จะ เชิญผู้นำต่างประเทศ มาพูดในเรื่องของการทูตที่มีการลบต่อกัมพูชาไหมฮะแล้วก็วันนี้ทางรองทูตของมาเลเซียได้เดินทางไปที่กัมพูชา
เป็นเรื่องของเรา กับเรา
มีนัยสำคัญอะไรกับกับทางกัมพูชาไหมฮะ
ก็วันนี้เรื่องของเรื่องของไทยกัมพูชาที่เป็นความขัดแย้งที่ผมกราบเรียนว่าผม ก่อนไปและกลับมาได้ได้คุยโทรศัพท์กับผู้นำทั้งของอาเซียนและก็ทั้งสหรัฐอเมริกานะก็ได้คุยกันแล้วก็ทุกคนก็ชื่นชมยินดีว่าข้อตกลงนี้เกิดขึ้นด้วยความใจกว้างและก็เพื่อความมีสปิริตของเราในการรักษาสันติภาพเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ในสายตาทุกคนอยู่แล้ว สิ่งที่เกิดการขับเคลื่อนมาอย่างที่ท่านบอกเนี่ยเป็นการสะท้อนว่าเรื่องนี้อยู่ในสายตาประชาคมโลกนะครับวันนี้เราสู้กันด้วยหลักฐานนะครับเพราะฉะนั้นหลักฐานที่มาอยู่สุดท้ายเนี่ยเพราะวันนี้ถ้าไปเถียงกันหรือยืนคุยกันก็จะบอกว่าชี้หน้าว่าคุณคุณเริ่มก่อนเขาก็บอกเราเริ่มก่อนอันเนี้ยเถียงมันไปมันไม่มีจุดจบมีหลักฐานให้เขาดูวันนี้เวลานี้คุณได้ยิงอะไรมานะทั้งหมดเนี่ยภายใต้การสังเกตการณ์ของ ทูตทหารทุกประเทศแล้วก็ยังจะมีทัวร์อาเซียนเข้ามาเป็นพยานแล้วก็มีทั้งจีนทั้งอเมริกาเข้ามาเนี่ยมันก็ชัดเจนนะครับก็รอดูตรงนั้นก่อนทุกอย่างก็ทำตามกระบวนการขณะนี้เราประสานงานกันทั้งฝ่ายกลาโหมนะครับฝ่ายมหาดไทยและก็ฝ่ายกระทรวงต่างประเทศอยู่แล้วแล้วก็ยังมีหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งหลายๆหน่วยนะครับ โอเคนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับผมการแถลงข่าววันนี้นะครับก็เรียบร้อยด้วยดีแล้วนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับท่านรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีครับท่านภูมิธรรมเวชยชัยครับผมครับแล้วขอขอบคุณผู้แทนจากหน่วยร่วม